ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่ 3 ก็คือการวาด คานเสมือนนะครับพร้อมกับ หาแรงปฏิกิริยาเสมือน ขั้นตอนที่ 3 วาดคานเสมือนนะครับวาดคานเสมือน พร้อมกับ วาด แผนผัง M ส่วนด้วย EI นะครับ M ส่วนด้วย EI ตามทฤษฎีของวิธีคอนจูเกตบีมนะครับ คานที่มีลักษณะเป็น fix ทางด้านซ้าย เป็น fix ทางด้านซ้ายคานจริงนะครับเป็น fix ทางด้านซ้าย แบบนี้ นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นคานเสมือนนะครับจุดที่เป็น fix มันจะสลับด้านมาอยู่ทางด้านขวา ในลักษณะ แบบนี้ นะครับ ดังนั้นในข้อนี้คานเสมือนของเราจะเป็น รูปทางด้านขวานะครับคานเสมือน นะครับคานเสมือน ของเราจะเป็นลักษณะ มี fix ทางด้านขวา นะครับพร้อมกับมี bending moment เดิมนะครับ bending moment เดิมก็คือรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยมที่อยู่ในลักษณะกลับหัวแบบนี้ นะครับ มีค่าโมเมนต์เป็นลบตรงนี้นะครับ และฝั่งซ้ายก็ยังเป็นจุด A เหมือนเดิม ฝั่งขวาก็ยังเป็นจุด B เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ตัวของ M ส่วน EI diagram เราก็แค่นำคานเสมือนมานะครับ M ส่วน EI diagram นำคานเสมือนด้านบนมา นำคานเสมือนมานะครับ แล้วก็ใส่ค่าโมเมนต์ที่เราคำนวณได้ก็คือลบ150นะครับ เราก็จับ EI มาหารแค่นั้นเอง จับ EI มาหาร จับ EI มาหาร ซึ่งพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ตัวนี้มันอยู่ฝั่งด้านลบทั้งหมดนะครับนั่นแสดงว่า ทิศทางของแนวแรงในคานเสมือนเนี่ยมันจะชี้ลง ชี้ลง ในลักษณะแบบนี้ ชี้ลง คราวนี้แรงปฏิกิริยาเสมือนที่เราต้องหานะครับณตำแหน่ง B ก็คือจุด deflection ที่เราต้องการ นะครับ เราจะต้องหาเฉพาะ ค่า bending moment ก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะ deflection ของวิธีการนี้ มันก็คือ moment dash ที่ตรงบริเวณคานเสมือนตำแหน่ง B นั่นเองนะครับ ถ้าเรา ยังจำกันได้เรากลับไปดูทฤษฎีนะครับในการพิจารณาทิศทางของโมเมนต์ในคานเสมือนนะครับ มันจะมีลักษณะ เดี๋ยวผมว่าทบทวนอีกนิดนึง สมมุติเราพิจารณาด้านซ้ายนะครับโมเมนต์ที่เราพิจารณาเนี่ย มันจะมีค่าเป็นบวกก็ต่อเมื่อเรากำหนดให้มันเป็น ทิศทางตามเข็มนาฬิกา นะครับแต่ถ้าเราพิจารณาทางขวานะครับมันจะมีค่าเป็นบวกก็ต่อเมื่อเราให้มัน ทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่ถึงจะเป็นบวก และตำแหน่ง B ตรงนี้ เราให้มันไปในทิศทาง ทวนเข็ม นะครับทวนเข็ม เพราะว่ามันอยู่ปลายทางด้านขวานะครับให้เป็น MB dash นะครับกำหนดตามตัวนี้เลยนะครับตามทิศทางตัวนี้เลย เป็น MB dash นะครับตัวเดียว จากนั้นนะครับเราได้คานเสมือนนะครับ พร้อมกับ M ส่วน EI diagram แล้วเราก็ไปสู่ขั้นตอนที่4นะครับขั้นตอนที่4ใช้สมการ สมดุลนะครับ summation MB เท่ากับ0นะครับ บนคานเสมือนนะครับบนคานเสมือน บนคานเสมือนนะครับ บนคานเสมือนเราจะได้ว่า พื้นที่รูปสามเหลี่ยมของคานเสมือนตัวนี้ นะครับ take moment รอบจุด B ก็คือตำแหน่ง MB dash ที่เรากำลังจะคำนวณ นะครับคูณระยะแขน เราก็จะได้ deflection ณจุด B แล้วนะครับ ซึ่งในรูปคานเสมือนเราก็จะมี รูปแค่รูปเดียวนะครับให้เป็นรูปที่1นะครับ มีพื้นที่ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคือ3เมตรนะครับคูณความสูงมันก็คือ ลบ150หารด้วย EI นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ลบ225หาร EI นะครับ โดยที่ระยะแขนที่วัดจากจุด B นะครับในการจะทำ take moment นะครับระยะแขน จากจุด B จะได้ว่า ความยาวของคานตัวนี้ ยาว3เมตร นะครับยาว3เมตร แต่ที่เราก็ต้องการก็คือกึ่งกลางของรูปสามเหลี่ยมนะครับในระยะที่วัดจากจุด B มา วัดจากจุด B มา จนถึงกึ่งกลางนะครับรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ซึ่งตามมิติระยะทางจุดศูนย์กลางของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าวัดจากจุดปลายแหลมมานะครับมาจนถึงกึ่งกลางเนี่ยมันจะได้เป็นระยะ 2L ส่วน 3 นั่นก็คือ2คูณกับ3หารด้วย3นั่นเอง นะครับ เราก็จะได้ระยะแขนเป็น2คูณ3หารด้วย นิดนึงนะครับโทษที2คูณ3หารด้วย3นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ3ตัด3นะครับก็คือ2เมตร นะครับ2เมตร ทีนี้เราก็ทำการ take moment รอบจุด B นะครับ summation MB เท่ากับ0นะครับโดยให้ทิศทางตามเข็มมีค่าเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยไอ้พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับก็คือลบ225นะครับ หารด้วย EI คูณกับระยะแขนคือ2เมตร นะครับ คูณกับระยะแขนคือ2เมตร บวก นะครับ ไม่ใช่บวกสิ เราให้ mb dash เป็นทวนเข็มนะครับเป็นทวนเข็มนั่นแสดงว่า mb dash ต้องเป็นลบนะครับลบ mb dash เท่ากับ0นะครับ แก้สมการนะครับเราจะได้ mb dash ตัวนี้ นะครับเท่ากับลบ450หารด้วย EI นะครับ ตอนนี้ mb dash ของเรามันติดเครื่องหมายลบนะครับอยู่ข้างหน้า การที่มีเครื่องหมายลบตัวนี้เป็นการบอกทิศทาง นะครับการบอกทิศทางของคานว่าจะแอนขึ้นหรือแอนลงนะครับตอนนี้มันมีค่าเป็นลบนั่นแสดงว่าคานเนี่ยจะมีการแอนลง นะครับเรารู้ทิศทางได้จากเครื่องหมายตัวนี้ นะครับ mb dash เท่ากับ450หารด้วย EI 450 หารด้วย EI นะครับ คานมันจะเกิดการแอนลง ผมบอกว่าแอนลงแล้วนะครับเครื่องหมายลบก็เลยหายไปนะครับ โอเค ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่5เราก็ทำการคำนวณค่าการแอนตัว คำนวณค่า การแอนตัว ที่จุด B นะครับที่จุด B นั่นก็คือ เดลต้า B นะครับเดลต้า B ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ m dash b นั่นเองนะครับ เราก็ทำการแทนค่าเลยนะครับเดลต้า B เท่ากับ 450 หารด้วย EI ก็คือ2คูณ10ยกกำลัง8นะครับคูณด้วย8คูณ10ยกกำลังลบ4พอกดเครื่องคิดเลขออกมาปุ๊บเราจะได้เท่ากับ 2.81 คูณ10ยกกำลังลบ3เมตร หรือถ้าคูณพันเข้าไปเราก็จะได้ 2.81 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่าคานตัวนี้มันแอ่นตัว อยู่ที่ 2.81 มิลลิเมตร เราก็วาดรูปคานนะครับ วาดรูปคานออกมาปึ๊บ แล้วก็ใส่ลักษณะการแอ่นตัวนะครับที่คานยื่นมันจะแอ่นบริเวณ เลยออกมาสักนิดนึงนะครับแล้วค่อยแอ่นลง นะครับจากจุดตรงนี้ลงมา 2.81 มิลลิเมตร นั่นเอง นะครับ 2.81 มิลลิเมตร ปึ๊บจุดนี้จุด A จุดนี้จุด B ก็เป็นการ สรุปนะครับด้วยรูป ถ้าใครไม่สรุปด้วยรูปก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขที่บอกทิศทางว่าแอ่นขึ้นแอ่นลงก็ได้นะครับเป็นบวกหรือเป็นลบ นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการจบข้อนี้เพียงเท่านี้ครับผม